กิจกรรมเราจะเริ่มขึ้นแล้วนะคะ เดินตรงขึ้นมาเลยนะคะ เป็นการนำเพนกวินของเราเดินออกกำลังกายนะคะ อ่ารวมไปถึงออกมาตากแดดบริเวณด้านนอก แล้วก็ อ่ายังว่ายน้ำนะคะ
โอ้ส่องดูนก
อยู่บริเวณด้านนอกด้วยนะคะ เพราะว่าเพนกวินของเราเป็นสัตว์ปีกก็จริงนะคะ แต่บินไม่ได้นะคะ แล้ว อ่าว่ายน้ำได้เก่งแล้วก็รวดเร็วนะคะ เดินเข้ามาด้านในได้เลยนะคะ เพนกวินของเราเดินออกมาแล้วนะคะ มา
พาเลทนกเพนกวิน
ตามด้วยทางเดินนะคะ มาเป็นประจำทุกวันเลยนะคะ
เป็นไง
เพนกวินของเราค่ะค่อนข้างสั้นนะคะ
โอ้โห
อีกอย่างเท้าก็ยังเป็นผำผืดนะคะ มีลักษณะคล้ายเป็ดบ้านเรานะคะ จะเดินเชื่องช้านิดนึงนะคะ บางก็วิ่งมาเลยนะ
น่ารักอ่ะนิชา
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นแถวเลยลูก
อ่ะถ่ายรูปอ่ะ
เอาไม่เดินโอ้ยอย่าถ่ายรูปเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวพี่บาสส่องด้วย พี่บาสส่องนี่ลูกเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ อ้าวชนกัน
ชนกัน
เออชนกันเลย อ่ะชนกันอีกอ่ะ
เหมือนเลมากเลยมันโดนเบียด ไป เดี๋ยวไปนั่งกันดีกว่า
เดี๋ยวเรามารอชมนะคะ กับป้อนเลี้ยงอาหารจากเจ้าหน้าที่ของเรานะคะ เพนกวินกินอะไรเป็นอาหารนะคะ กินปลานะคะสวนสัตว์เปิดเขาเขียวของเราเลี้ยงเพนกวินก็คือ